มิ เมื่อเช้าเราถึงปฏิสโวนะครับกลุ่มการลงอาปัจจัยนะครับ ดูธาตุตัวต่อไปเลยครับสุคติมหิครับ ส่วนว่าสุธาตุวรเตยมันไปกติมิในการไปอาภวคาสวันติติอาสวาสวันติย่อมไหลไปอาภวคาถึงภวคภูมิอิติเพนั้นอาสวะชื่ออาสวะ อาสวะนี่แปลว่าผู้ไหลไปถึงภวคภูมินะครับอาสวะมาจากอาบทหน้าสุธาตุอาปัจจัยวุฒิอุเป็นโอแปลงโอเป็นอวะด้วย โออวะสเรนะครับนะ ศัพท์นี้ก็ศัพท์สำคัญนะครับศัพท์สำคัญนะครับนะอาสวะอาสวะกิเลสนะครับนะ วิเคราะห์ไม่ยากเลยนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับสุธาตุถ้าอาจมีคติมผีในการไปในหมวด ภูธาตุครับ ตามปกติสุธาตุเนี่ยครับเป็นหมวดสุธาตุโดยตรงเลยครับเป็นนานุนาปัจจัยสองตัวนะครับแต่ตัวนี้ เป็นหมวดภูธาตุวุฒิอุเป็นโอเป็นโอเป็นอวะครับเพราะฉะนั้นอาขยาตไม่รู้เป็นสวันติครับแปลว่าย่อมไหลไปครับนะ ไม่ใช่เป็นสุนาติแล้วนะครับนะ ลากศัพท์เหมือนกับปัสสาวะเลยครับปัสสาวะก้อนนะครับตัวนั้นนะครับ สุธาตุแต่ว่าตัวนั้นเป็นนับปัจจัยเพราะมีการวุฒิ วุฒินะครับ มันก็รู้วุฒิเลยครับจะแปลงโอเป็นอาวะแทนครับนะแปลงโอเป็นวะวุฒิอุเป็นโอแปลงโอเป็นอาวะนะครับด้วยเตวายาการิเตนะครับ มีปะบทหน้าด้วยครับนะ ต่อไปรู้สัตเทในการกระทำเสียงครับละวติติละโวละวติย่อม ร้องอิติวินั้นละโวจิวระวะระวะแปลว่า เสียงนะครับ ระโวมาจากรุธาตุแล้วก็ อาปัจจัยวุฒิอุเป็นโอแปลงโอเป็นอวะระวะระวะไวยพจน์ของสัทธศัพท์นะครับสัทธเสียงระวะเสียงนะครับ นะ ตัวนี้ถ้ามีวินำหน้าก็มีรูปเป็นวิระวะก็ยังแปลว่าเสียงเหมือนเดิมครับนะเสียงเหมือนเดิม นะครับนะ ตัวนี้ถ้าเป็นอีปัจจัยไม่รู้เป็นระวิครับ ระวิก็ธาตุตัวนี้ครับรุธาตุเหมือนกันนะครับแต่ว่าแปลว่าพระอาทิตย์ครับ วุฒิอิวุฒิอุเป็นโอเป็นโอเป็นอวะนะครับแล้วมีรูปเป็นระวินะครับนะเห็นไหมครับศัพท์ใกล้เคียงกันเยอะเลยนะครับระวะนี่แปลว่าเสียงพอเป็นระวินี่แปลว่าพระอาทิตย์นะครับนะ ธาตุตัวเดียวกันครับ ต่อไปภวติติพระโวครับภวติย่อมมีย่อมเป็นอิติวินันพระโวจุภวะ ภวะนี้เราก็แปลทับศัพท์อยู่แปลว่าภพนะครับแปลว่ามีแปลว่าเป็น ต่อไปภวติเอตมติพระโวนะครับภวติย่อมเกิดเบื้องแรกเอตมาจากสิ่งนี้อิติวินันพระโวชื่อภวะแปลว่าเป็นแดนเกิดภวะตัวนี้ก็เป็นศัพท์ไวยพจน์ของเหตุศัพท์นะครับแปลว่าเหตุครับแดนเกิดนะ ป่าบนหน้าภูธาตุอาปัจจัยพระโวพระโวสองตัวครับทำตรงเหมือนกันเลยครับวุฒิอูเป็นโอด้วยอัญเยสุจะเป็นโอเป็นอวะด้วยโออวะสเรนะครับนะ ศัพท์นี้ก็เป็นศัพท์ในสนามหลวงครับนิยมออก ภวติเอตมติภโวนะครับเป็นกัตตุรูป อปาทนะสาธนะครับนะ ต่อไปรูเจทเนครับรวนว่ารูธาตุวรเตย่อมเป็นไปเจทเนในการตัดครับละวะนังละโวละวะนั้นว่าการตัดหรือการเกี่ยวครับละโวจละวะนะครับ ละวะแปลว่าการตัดการเกี่ยวนะเอวังอุวนันตโต อาปติโยนว่าอาปัจจัยโหติย่อมลงปราในเบื้องหลังทะลุตัวจากธาตุอุวันนันตโตอันมีอุอันนับเป็นที่สุดเอวังอย่างนี้ย่อหน้านี้ เป็นตัวอย่างของธาตุที่มีอุหรืออูเป็นที่สุดนะครับนะวุฒิอุหรืออูเป็นโอด้วยอันเยสุจะแล้วก็แปลงโอเป็นอวะด้วยโออวะสลีนะครับเหมือนกันหมดนะ ต่อไปครับดูย่อหน้าต่อไปนิกันหาตินิคานังวานิคโห ปักขโหครับนิคันหติ ย่อมข่มบาหรือว่านิคานังว่าการข่มนิคโหชื่อว่านิคหะนิคหะแปลว่าผู้ข่มก็ได้ว่าการข่มก็ได้นิคโหมาจาก นี้บทหน้าคหธาตุอาปัจจัยคหธาตุอยู่ในสถานการณ์สอนนะครับต่อไปปักขโหแปลว่าการ ยกย่องหรือการประคองมาจากปะบทหน้าคหธาตุอาปัจจัยวิเคราะห์เหมือนกันกับนิคโหเลยนะครับนะ เป็นปักกันหาทิติปักขโหก็ได้เลยปักขานังปักขโหก็ได้ครับต่อไป สังคันหติเตนะ สังขานังวาสังฆโหครับสังคันหติย่อมสงเคราะห์เตนะวัตถุนาด้วยวัตถุนั้นอิติวินั้นสังโฆโจสังหะ สังหะแปลว่าเป็นเครื่องสงเคราะห์นะหรือสังหนังสังฆโหแปลว่าการ สงเคราะห์สังฆโหมาจาก สังบทหน้าคหธาตุอาปัจจัยนะครับสังหะนี่จริงๆแล้ว แปล สงเคราะห์ก็ได้แปลว่าย่อก็ได้ครับ นะถือเอาโดยย่อก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าตามวิเคราะห์นี้ท่านวิเคราะห์เป็นอัดว่าถือเอานะครับ นะแปลว่าสงเคราะห์นั่นเองนะครับ ศัพท์นี้พาท่องนิดนึงครับนะศัพท์นะครับนะ สังหาวัตถุมาจากนี้นะครับวัตถุเป็นเครื่องสงเคราะห์ นิมนต์วิเคราะห์เป็นกรณะนะครับนะ สังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหติเตนะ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 สังฆโหสังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหติ สังฆโหสังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหเตนะติสังฆโหสังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหติเตนะสังฆโหสังคันหติเตนะติสังฆโหสังคันหติเตนะติ บุคโลอันว่าบุคคลสังคณติย่อมสงเคราะห์เตนะวัตถุนานด้วยวัตถุนั้นอิติเพราะเหตุสังคโหชื่อว่าสังคหะแปลว่าวัตถุเป็นเครื่องสง เป็นรูป กัตรูปสันนะ สังคโหมาจาก แปลนิหิตเป็นวรรคันตังงาด้วย ต่อไปครับวระวรณีนะครับ ในการปกปิดนะครับสังวรนังสังวโรสังวรนังว่าการปกปิดสังวโรชื่อว่าสังวระแปลว่าการปกปิดนะครับ ตัวนี้ก็ศัพท์นี้ถ้าเป็นวินำหน้ามีเป็นวิวโรนะครับถ้าสังนี่แปลว่าปิดถ้าวินำหน้าแปลว่าเปิดนะครับนะวิวระนะครับนะแปลว่าเปิดนะ จำศัพท์ทีเดียวได้สองศัพท์เลยนะครับนะ ศัพท์นี้ก็ศัพท์สำคัญอีกศัพท์หนึ่งครับใช้ ในการ แนะนำสั่งสอนของพระเจ้านะครับนะ อันนี้มันครับท่องสักหน่อยครับสังวรนังสังวโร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 สังวรสังวโรสังวรนังสังวโรสังวรนังสังวโรสังวรสังวโรสังวรนังสังวโรสังวรนังสังวโรสังวรสังวโรสังวรนังสังวโรสังวรนังสังวรสังวรนังสังว สังวรนังอันว่าการปิดสังวโรชื่อว่าสังวราแปลว่าการสังวรนังอันว่าการปิดสังวโร สังวราแปลว่าการปิดสังวรนังอันว่าการปิดสังวโร สังวราแปลว่าการสังวโรมาจากสังบท วาระธาตุอะ ตัวนี้แปลเหตุเป็นงองูได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าเป็นอวัคใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นอวัคนะครับแปลไม่ได้ต้องคงนิหิตไว้นะครับสังวโรสังวรนะครับนะ ต่อไปทระอาทะเรในความเอื้อเฟื้อครับอาทระนังอาทโรอาทระนังว่าความเอื้อเฟื้ออาทโรชื่อว่าอาทระครับ ตัวนี้ก็ต้องท่องนะครับเพราะเป็นชื่อสัมพันธ์เลยครับตัวนี้นะครับนะ ประโยคอนาทรใช่ไหมครับมาจากตัวนี้นะครับ ถ้าอนาทรก็นะอาทโรอนาทโรเข้าสมาธิอีกต่อหนึ่งนะครับนะ นิมนต์ครับท่องสักหน่อย อาทารนังอาทารโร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 อาทารอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทาร อาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนัง อาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารอาทารโรอาทารนังอาทารโรอาทารนังอาทารนังอันว่าความเอื้อเฟื้ออาทารโร อาทาราแปลว่าความเอื้อ อาทารนังอันว่าความเอื้อเฟื้ออาทารโร อาทาราแปลว่าความเอื้อ อาทารโรมาจากอาบทนะทารธาตุอาปันอาทารโรมาจาก ถ้าก็สมันไม่รู้เป็นนะอาทารโรอนาทารโรสมาอะไร นานิปาตาบุพปะทะกัมมะทารยสมานะครับอนาทรแปลว่าไม่เอื้อเฟื้อนะครับนะ พอสรังเป็นนะเป็นอันด้วยสรีอันนะครับ ต่อไปอาคจติอาคมนันติวาอาคโมครับ อาคจติย่อมมาวาหรือว่าอาคมนันว่ากันมาอิติ เพราะเหตุนั้นอาคโมชื่ออาคมะครับ อาคมะแปลว่าผู้มาหรือว่ากันมานะครับถ้าวิเคราะห์อย่างนี้หมายถึงพวกพยัญชนะอาคมหรือสระอาคม นะครับนะวิเคราะห์เป็นกัตตุก็ได้เป็นภาวะก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาคมนะครับแปลว่าการมาของอักษรนะครับที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับไม่เกิดขึ้นให้มีขึ้นนะครับเรียกว่าอาคม นะครับมีทั้งสระอาคมมีธรรมชนะอาคมนะครับนิกิตอาคมด้วยนะครับนะ อาบทนาคมุท่านอาปัจจัยต่อไปครับวิเคราะห์ที่2ครับ อาคมิยันติเอถะเอตินะวาอัฏฐาติอาคโมปริยติศัพท์นี้สำคัญเลยนะครับนะ วิเคราะห์ได้สองสานะนะครับวิเคราะห์ว่าอาคมิยันติเอถาติอาคโมคินี้ก็พอนะครับอาคมิยันติเอถาติอาคโม อัฏฐานว่าด้วยความทั้งหลายอาคมิยันติย่อมถูกรู้ เอถา ปริยัติยังในพระปริยัตินี้อิติเพนั้นอาคโมชื่อว่าอาคมะแปลว่าเป็นที่อันเขารู้เนื้อความ แสดงว่าถ้าเราต้องเข้าใจความหมายนะครับคำสอนพระเจ้านะครับต้องทำยังไงครับ ศึกษาพระปริยัติธรรมเพราะพระปริยัติธรรมแปลว่าเป็นที่อันเขารู้ความหมายครับนะ วิเคราะห์ที่สองครับอาคมิยันติเอเตนันติอาคโม นะครับข้อความอันเดิมมาครับขึ้นมาทานมาครับอาถานว่าด้วยความทั้งหลาย บุคคลนะอันบุคคลอาคมิยันติย่อมรู้ใส่กตาเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องออกถูกนะครับย่อมรู้เอเตนะปริยัติตัวนี้ก็เอเตนะ ปริยัติธรรมเมนะด้วยพระปริยัติธรรม นี้อิติเวนั้นอาคโมชื่อว่าอาคมะอาคมะแปลว่าเป็นเครื่องอันเขา รู้ความหมายเหมือนกันนะครับ วิเคราะห์แบบเดียวกันเลยนะครับอาคโมมาจากอาบทหน้าคมุธาตุอาปัจจัยวิเคราะห์สองหลังสองวิเคราะห์หลังเป็นหมายถึงพระปริยัติเพราะฉะนั้นเวลาเราแปลนะครับตัวนี้นะครับเขาจะแปลออกด้วยครับแปลว่าอาคโมแปลว่าปริยัติเป็นที่มานะครับเป็นที่มาจริงๆแปลตามศัพท์อาแปลมาคมุแปลว่าเป็นที่ใช่ไหมครับวิเคราะห์เป็นที่กรณสนะแต่จริงๆแล้วนะครับต้องแปลอะไรครับปริยัติเป็นที่อันเขารู้ความหมายนะครับไม่ได้เป็นที่มานะครับนะแต่ทั่วไปก็แปลว่าอะไรครับเป็นที่มาใช่ไหม แต่จริงไม่ใช่นะครับต้องแปลอะไรครับ ปริยัติเป็นที่รู้ความหมายนะครับหรือเป็นเครื่องรู้ความหมายนะครับก็จะมาคู่กับอธิคมครับอธิคมได้แก่มรรคและผลเป็นที่บรรลุนะครับ เขาแปลอย่างนี้นะครับเวลาไปเจอศัพท์สองศัพท์นี้นะครับจะได้เข้าใจได้ครับแปลแล้วออกศาสนาด้วยแต่ว่าออกไม่ถูกกับความหมายครับ นะเพราะว่าท่านไม่ได้เอามาจากรูปวิเคราะห์นะครับท่านเห็นแค่อาคมะก็แปลว่าพิธีมาพิธีมาเฉยเลยครับนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับวันนี้รู้นะครับนะที่ท่านไปสอบมาก็อันไหนที่ผิดก็ไม่ต้องเอามานะครับนะเวลาอธิบายคนอื่นก็จะได้ไม่ผิดพลาดครับจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมนะครับนะ เพราะฉะนั้นอาคมะตัวนี้นะตอนนี้พาท่องเลยนะครับนะวิเคราะห์ได้สองนะครับ วิเคราะห์ อธิกรณสันนะก่อนแล้วกันนิมนต์ครับ อาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยัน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 ติเอถ อาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติ อาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติอาคโมอาคมิยันติเอถติ อัฏฐาอันว่าเนื้อความทั้งหลายบุคเลนะอันบุคคลอาคมิยันติย่อมรู้เอถาปริยติยังในพระปริยติธรรมนี้อิติเพราะเหตุนั้นอาคโม อาคมาแปลว่าเป็นที่อันเขารู้ความหมาย อัฏฐาอันว่าเนื้อความทั้งหลายบุคเลนะอันบุคคลอาคมิยันติย่อมรู้เอถาปริยติยังในพระปริยติธรรมนี้อิติเพราะเหตุนั้นอาคโม อาคมาแปลว่าเป็นที่อ่านเขารู้ความหมายอัฏฐาอันว่าเนื้อความทั้งหลายบุคเลนะอันบุคอาคมิยันติย่อม ในพระปริยัติธรรมนี้อิติเพราะเหตุนั้นอาคโม อาคมาแปลว่าเป็นที่อ่านเขารู้ความหมาย ท่านในวิเคราะห์นะครับต้องการแปลต้องการสัมพันธ์ด้วยก็อัฏฐาวุตกรรมะนายอาคมิยันติอาคมิยันติอาเขตบทกรรมะวาโจบุคเลนะอานาภิตกตาในอาคมิยันติเอธาวิเศษณะของปริยัติยังปริยัติยังวิสยาธาระในอาคมิยันติอิติสาเอตวัฏฐะนะครับข้างหลังก็ อาคโมก็สัญญาลิงคถาเลยก็ได้ครับถ้าไม่ขึ้นอะไรก็มารับนะ ต่อไปครับวิเคราะห์ที่สองอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติ อาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะอาคโมอาคมิยันติเอเตนะอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติอาคโมอาคมิยันติเอเตนะติ อัฏฐาอันว่าเนื้อความตั้งหลายบุคเลนะอันบุคอาคมิยันติย่อมรู้เอเตนะปริยติธรรมเมนะด้วยพระปริยติธรรมนั้นอิติเพราะเหตุอาคโมชื่อว่าอาคมาแปลว่าเป็นเครื่องอันเขารู้ความหมาย อาคโมมาจากอาบทหน้าคามุทานอาปัน อาคโมมาจากอาบทหน้าคามุทาน วิเคราะห์แรกเป็นรูป กามรูปสาธนะ แปลว่าเป็นที่นะครับเป็นที่อันเขารู้ความหมายวิเคราะห์ที่สองเป็น กามรูปสาธนะ แปลว่าเป็นเครื่องอันเขารู้ความหมายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอศัพท์นี้นะครับที่เขาแปลออกสาธนะนะครับ ต่อไปนี้คงจะมีงงนะครับใช้อาคมะอาคมาธิคมะนะครับนะ มีทั้งอาคมะกับอธิคมะนะครับเขาจะแปลว่าพระปริยัติธรรมเป็นที่มาและมรรคผลเป็นที่บรรลุถ้าเจอสองศัพท์นี้นะครับอะไรนะอาคมาธิคมานะครับนะ ได้นะ แต่ว่าเขาแปลยังไม่ครบนะครับที่บอกแล้วนะครับนะแต่เขาแปลอย่างนี้นะครับแปลออกศาสนาอยู่ครับ ศัพท์สำคัญนะครับเผื่อมีคนมาถามจะได้ตอบได้นะครับอาคมนะครับ แล้วก็แปลทำไมแปลอย่างนี้นะครับ อาคมะแปลได้สองความหมายหนึ่งหมายถึงอักษรในภาษาบาลีที่เป็นอาคมนะครับทั้งสระและพยัญชนะนะครับวิเคราะห์เป็นกัตตรูปหรือภาวรูปนะครับส่วน ที่แปลว่าปริยัติธรรมนะครับวิเคราะห์เป็นอธิกรณสนะกับกรณสนะนะครับ <coughs> อันนี้ไปท่องไว้ก็ดีนะครับนะได้ความหมายครับ เพราะฉะนั้นอาคมไม่ใช่มันทุกวันนี้นะครับอาคมเนี่ยทุกวันนี้เป็นของขลังใช่ไหม นะลงอาคมกันนะครับนะโอ้ทางนั้นแหละสมภาพนี่ขลังมากแล้วครับนะเพราะอาคมไม่รู้ลงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ใช่ไหมทั้งสระทั้งพยัญชนะนะครับนะทั้งเรียนด้วยเนี่ย ลงครบเลยเนี่ยลองดูสิ เหนียวเปล่า ไม่เหนียวนะ ต่อไปครับสัมปัสสัพปติติสัพโปครับสัพปติย่อมเลื้อยไปอิติวินั้นสัพโปชื่อว่าสัปปะสัปปะ ตัวนี้มาจากสัปปะธาตุอาปัจจัยเลยนะครับสัปปะคติมีในการไปนะครับสัปปะแปลว่าอะไร งูนะครับไวยพจน์ของอาหิสัพนะครับไม่สัปปะธาตุตรงๆเลยนะครับสัปปะธาตุหมวดภูธาตุนะครับสัปปะนะสัปโปนะครับ ต่อไปทิปติติเทโวครับทิปติว่าย่อมรุ่งเรืองอิติวินั้นเทโวชื่อว่าเทวะเทวะแปลว่า เทวดาเทวดาแปลว่าผู้รุ่งเรืองนะครับนะ แล้วอาศัพท์นี้นะครับไปทำเป็นเทวตาครับลงตามปัจจัยในตัทธิตครับแต่เป็นอาสกัตถะครับเทวเยวะเทวตา แต่ว่าเทวะกับเทวตาเป็นศัพท์ไวยพจน์กันความหมายเหมือนกันเลยนะครับนะมาจากทิวุธาตุแล้วก็ อาปัจจัยวุฒิอีเป็นเอด้วยอันเยสุจะ เทวะนะครับนะแปลได้สองอย่างหนึ่งแปลว่าเทวดาสองแปลว่า ฝนนะครับพระแปลงสือดูด้วยนะครับว่านะครับถ้าเป็นเทโววัสสินะครับให้แปลว่าฝนตกแล้วแปลว่าเทวดาตกนะครับนะ เทโวนว่าเทวดาวสิตกแล้วก็ไม่ได้นะ ต้องแปลฝนนะครับเทวะแปลว่าเทวดาก็ได้แปลว่าฝนก็ได้นะครับแต่ถ้าฝนต้องวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่วิเคราะห์อัดนี้นะ ไม่ใช่ทิปติตินะครับเพราะว่าทิวุธาตุมีอัดเยอะมากครับนะถ้าท่านไหนท่องได้ครับ เคยให้ไปแล้วครับทิวกีฬาวิชิกิสาเป็นต้นไปนะครับนะอัดเยอะมากครับนะ ต่อไปครับกามุธาตุกับกามุปทวิเคเปในการก้าวเท้านะครับ ปักกมนังปักกมติติวาปักกโมนะครับปักกมนังว่าการก้าวเท้า ปักกโมชั่วปักกมะวาหรือว่าปักกมติย่อมก้าวเท้าอิติวินั้นปักกโมชั่วปักกมะปักกมะแปลว่าการก้าวเท้าเอวังเหมือนการวิกโมแปลว่าการ ก้าวกลับนะครับปักกโมกับวิกโมก็นะครับ ตรงกันข้ามกันถ้าปักกมะนี่ก้าวไปข้างหน้าวิกมะนี่ก้าวกลับนะครับมาจากปะบุญนากวิบลนะกมุธาตุอยู่ในฐานะการสอนนะครับฐานะการสอนนะ ตัวนี้ก็ใส่อุปสรรคเข้าไปครับใส่ได้หลายตัวครับอย่างเช่นปรักกโมถ้าปรักกโมปรานำหน้าไปอะไรครับปรักกโม ความบักบั่นให้แก่พยายามใช่ไหมครับปราบนนากมุทัตอาปัจจัยเหมือนกันเลยครับนะเห็นไหมครับใส่เข้าไปได้หลายตัวนะครับอุปสรรคนะครับกะมุทัตนี่อุปสรรคได้เยอะมากเลยนะครับลองผันเอาเองนะครับ วิเคราะห์เมื่อใส่อุปสรรคก็วิเคราะห์แบบเดียวกันนะครับเรียนแบบได้เลยครับ อย่างเช่นปรักกโมก็วิเคราะห์เป็นปรักกมนังปรักกโมได้เลยครับนะ ปรักกมนังว่าความบักบั่นปรักกโมชั่วปรักกมะความบักบั่นนะครับ ต่อไปครับจาระจาระเนในการเที่ยวไปวเนจรติวนะจโลครับ โยบุคคลว่าบุคคลใดจรติย่อมเที่ยวไปวเนในป่าอิติวินั้นสมบูรณ์ว่าบุคคลนั้นวนะจโรชื่อว่าวนะจระแปลว่าผู้เที่ยวไปในป่าตัวนี้เป็นกิรินตสมาสครับประเภท สัตตมีตาปุริสสมาสครับเวลาเที่ยวไปหาธาระที่รับในการเที่ยวไปนะครับนะ ตัวนี้มาจากวนะสัตถุปปทะจระธาตุอาปัจจัยนะครับต่อไป กามโมอวัจรติเอถาติกามาวจโลโลโกครับ กามโมว่ากามอวัจรติย่อมเที่ยวไปเอถาโลกีในโลกนี้เอติวินั้นกามาวจโรชื่อว่ากามาวจระแปลว่าที่เป็นที่เที่ยวไปของกามนะครับ ต่อไปกามาวจราสัญญา สัญญาว่าสัญญากามวจราเป็นที่ที่ไปของกามกามาวจรังจิตตังจิตตันว่าจิตกามาวจรังเป็นที่เที่ยวไปของกามนะครับ ต่อไปนะครับคาโวจรันติเอถาติโคจโรครับคาโวนว่าโคทั้งหลายจรันติย่อมเที่ยวไปเอถาท่านี้ที่นี้อิติวินั้น โคจโรชื่อว่าโคจระแปลว่าที่เป็นที่ที่ไปของโค ฉัตถิตบริโสอันว่าฉัตถิตบริสมาสนะครับโหติย่อมมี สองตัวอย่างนี้ครับกามาวจโรก็ดีโคจโรก็ดีเป็นฉัตถิตบริสมาสนะครับ ถ้าบอกงี้ในงงนะครับเป็นไปได้ยังไงครับนะวันนี้จะได้ติวันจโรเนี่ยเป็นสติสมาสก็ดูง่ายครับแต่ตอนกามาวจโรกับโคจโรเป็นฉัตถีได้ยังไงไม่เห็นมีฉัตถีตรงไหนใช่ไหมครับ ตรงนี้การวิเคราะห์เนี่ยนะครับมันมีสองประเภทครับตัวนี้เรามาดูเลยนะครับการวิเคราะห์สองประเภทครับ เคยให้ไปแล้วแหละครับนึกออกหรือเปล่าเป็นการวิเคราะห์สองประเภทมีอะไรบ้างครับ สัพพะกับสัพพะนั่นก็ใช่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นตรงที่จะอธิบายตรงนี้ครับ เป็นอะไรเอ่ยครับ เป็นอะไรเป็นอะไร วิเคราะห์หนักกับวิเคราะห์เบาครับแอนคารุกะวิหากับคารุกะโลกวิหานะครับประเด็นตรงนี้นะครับอยู่ที่นี่ครับ เนื่องจากการวิเคราะห์มีหลายแบบนะครับนะ ทีนี้มาดูเลยนะครับการวิเคราะห์มีสองแบบนะครับนะ ถ้าวิเคราะห์ที่เราเห็นนะครับมันไม่เห็นฉัตรถีตปสมาสเลยครับ ต้องมาวิเคราะห์อย่างนี้ครับถึงจะเห็นได้ครับการวิเคราะห์มีสองแบบนะหนึ่งคารุกะวิกหาสองละหุกะวิกหาคารุกะนี่แปลว่าหนักครับนะวิเคราะห์หนักนะหนักหมายถึงว่าแสดงทุกขั้นตอนนะครับนะ ถ้าวิเคราะห์หนักทุกขั้นตอนเห็นได้ง่ายครับแต่ลูกการนี่ครับ 2-3 ขั้นตอนมีขั้นตอนเดียวกันมันจะง่ายครับวิเคราะห์แต่ว่าดูยากครับ ดูยากตรงที่ว่านักเรียนจะไม่รู้ขั้นตอนของสมาสครับนะ บอกว่าเป็นชาติสมาสเป็นตรงไหนไม่เห็นมีเลยครับกาโมก็ลงปฐมาพัฒน์อย่างนี้นะครับก็เถียงอยู่นะ มันก็ไม่เห็นนี่ครับนะ แต่ว่าถ้าวิเคราะห์หนักปุ๊บนะครับเห็นทุกขั้นตอนก็รู้อ๋อเป็นฉัตรถีจริงๆเพราะเวลาคำแปลออกมาเนี่ยครับชัดเจนเลยครับแปลว่าที่เป็นเที่ยวไปของกามใช่ไหมครับ ที่เป็นเที่ยวไปของโคอย่างนี้นะครับออกมานะครับออกมาจากสมาสครับที่มาดูเลยครับนะ วิเคราะห์หนักเช่นอวัจรติเอทัติอวัจโรเห็นไหมครับเนี่ยอวัจรติเอทัติอวัจโรอวัจโรมาจากอวบทนาจารธาตุอาปัจจัยวิเคราะห์นี้เป็นกัตตุรูปอธิกรณสาธนะนะครับนะ ต่อไปวิเคราะห์ที่2ครับกามัสสะอวัจโรกามวัจโรเห็นไหมครับวิเคราะห์ที่2นี่นะครับเป็นฉัตรถีสมาจริงๆครับนะอวัจโรว่าที่เป็นที่ที่ไปกามัสสะของกามกามวัจโรชื่อว่ากามวัจระแปลว่าที่เป็นที่ที่ไปของกาม เห็นไหมครับ นะ แสดงว่าเอาทำเป็นกิจก่อนแล้วเอากิจมาทำเป็นสมาแต่ถ้าวิเคราะห์เบาเนี่ยทั้งกิจทั้งสมาอยู่ใน วิเคราะห์เดียวกันเลยนะครับบางตัวทำได้บางตัวทำไม่ได้นะครับต้องดูเฉพาะนะครับนะอันนี้มันยากอยู่ครับนะ ต้องอาศัยนะครับประสบการณ์จริงๆเลยครับ นะต่อไปครับ ที่มาดู ลหุกาวิหารตัวเดิมนี่นะครับท่านวิเคราะห์ว่าไงครับเป็นกาโมอวัจรติเอถติกามวัจโรครับนะ กาโมนว่ากามวัจรติย่อมเที่ยวไปเอถะในที่นี้อิติเวนั้นกามวัจโรเชื่อกามวัจระ เห็นไหมครับกามวัจระวิเคราะห์เบาเนี่ยนะครับไม่เห็นฉัตรถีพัดเลย นะไม่เห็นเลยนะครับ แต่ท่านบอกว่าเป็นฉัตรถีตาปุริสสมาสนะครับนะ ตัวหลังนี่นะครับเวลาแยกกันมาจากกามัสสมุทะอวบทหน้าครับจรธาตุอาปัจ ใจนะครับ นิมนต์ครับที่ก็ท่องครับวิเคราะห์มีกี่แบบ สองแบบหนึ่งคารุกาวิกหาสองราหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองราหุกาวิกาหนึ่งคารุกาวิกหาสองราหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาราหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองราหุกาวิกาหนึ่งคารุกาวิกหาสองราหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาคารุวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกาหนึ่งคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาลาหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกาหนึ่งคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาลาหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกหาคารุกาวิกหาสองลาหุกาวิกหาหนึ่งคารุกาวิกหาสองราหุกาวิกาหนึ่งคารุกาวิกา